หลายคนเพิ่งจะรู้ สาเหตุเป้ยปานวาดประกาศชัด รางวัลนาคราชที่ได้ต้องเป็นของแตงโม เพิ่งจะผ่านพ้นไปกับการประกาศผลรางวัลนาคราชอวอร์ดครั้งที่ 6 ประจำปี 2566 โดยรางวัลนักแสดงสมทบดีเด่นแห่งปี สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม จากละครเรื่องคุณชายทางช่องวัน 31 นั้น ก็คือเป้ยปานวาดนั่นเอง แต่ชาวออนไลน์หลายต่อหลายท่านอาจจะไม่เคยได้ทราบมาก่อนว่า แท้จริงแล้วรางวัลนี้ผู้ที่ได้ควรจะเป็นอดีตนักแสดงสาวแตงโมนิดานั่นเอง โดยทางด้านของเป้ยเองได้มีการขึ้นไปรับรางวัลและได้บอกเล่าถึงสาเหตุทั้งหมดที่กลายมาเป็นตัวเองที่ได้รางวัลในครั้งนี้ว่า รางวัลนี้เป็นรางวัลที่มีคุณค่าทางจิตใจของเป้ยมากๆ หลายคนอาจจะพอทราบมาบ้างแล้วว่าจริงๆเดิมทีบทจันนั้นเป็นของแตงโม แล้วเป้ยก็ได้รับหน้าที่มาสานต่อ ในระหว่างการถ่ายทำเป้ยได้พบอุปสรรคมากมาย ไม่ว่าจะด้วยระยะเวลาที่กระชั้นชิด ความเครียด ความกดดันต่างๆที่เข้ามา แต่มันก็ผ่านไปได้ทุกๆครั้ง เพราะความตั้งใจที่อยากจะทำเป็นของขวัญให้กับโม รางวัลนี้จึงเป็นรางวัลที่มีผลต่อความรู้สึกของเป้ยมากๆ ถ้าโมได้ยินอยู่เป้ยก็อยากจะบอกว่าเป้ยทำสำเร็จแล้วนะ ถ้าโมได้เห็นเป้ยอยากจะบอกว่ารางวัลนี้เป็นของโมนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านมากค่ะ